ตุปัจจาริยเตเวโสปริยโตโสมนังริยสิอโตมกา อริยันโตโสมการิยตาขอนะขอนะมังกาโกริมังกาสามกเตนะโมเปิดธโมเปิดสังโฆเปิดปริยโตโสนินะโม สาธุเรื่องมากไก่ได้ป่วย
จุดแล้วจุดแล้ว
โบราณโดดมันจังคัด
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านครับครับ พบกับเขาคือเดิมครับพี่น้องครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ตำหนัก ปู่เทพพี่น้องครับซึ่งอาจารย์ต่างๆจะมา บวงสรวงหรือขึ้น ศาลท้าววิรูปักษ์ครับพี่น้องครับที่ สำนักปู่เทพครับพี่น้องครับจะมีอาจารย์แซม กับปู่เตือนชัยครับพี่น้องครับ โอ้มาหลากหลายอาจารย์ครับพี่น้อง เพื่อมาขอโชคขอลาภ นะครับพี่น้องครับ ขึ้นศาลท้าววิรูปักษ์ ครับพี่น้องครับ เป็นบรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับบรรยากาศสดๆ สวัสดีครับ ครับอาจารย์ช่างจรวดก็มาครับพี่น้องช่างจรวด ช่างดัด ช่างดัดก็มาครับพี่น้อง เป็นการรวมอาจารย์นะครับพี่น้องครับมาทำกระซิบอาจารย์นะครับพี่น้อง ครับพี่น้องโอ้ยูทูบเบอร์ก็มาหลายครับพี่น้องครับ ครับหมอเชียงคานก็มาครับพี่น้องครับ
ครับผมสวัสดีครับ
แสงทองพารวย
ฝากช่องบอลเชียงคานน้ำแน่เด้อ
ฝากช่องแสงทองพารวยด้วยนะคะ
ครับ
ช่องน้อยๆอยากเปิดตัวให้เขา
บรรยากาศสดๆนะครับพี่น้องครับ
มาแต่ไกลพญาพามก็อยู่นี่บ่
ครับผม
อยู่นี่เป็นบ่ อยู่แล้วได้เนาะ
อยู่แล้ว
อยู่แล้วเนาะ
เอาไม้มากกันนะ เอาไม้มา
เอาไม้มา
มันจะคัก
ไม่
ไม่ไม่บ่อ่ะ
นี่บ่
สาธุปัจจาริยเตเวโสปริยโตโสมนังริยสิอโตมกา อริยันโตโสมการิยตาขอนะขอนะมังกาโกริมังอาสามกเตนะโมเปิดธโมเปิดสังโฆเปิดปริยโตโสนินะโม สาธุเรื่องมากไก่ได้ป่วย
จุดแล้วจุดแล้ว
โบราณรถมันจังขัด มาสองคนกับสองอันรถทั้งบนทั้งล่าง
บอก
แมน
ห้าสาม
วันนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีห้าห้าสามเม็ดเดียวแล้วก็แปดห้าสามตัดเอาเด้อ
แล่นหาย่างหาล้านเปอร์เซ็นต์
ใช่มีห้าล้านเปอร์เซ็นต์
แปดห้าสาม
ห้าสามตัวเดียวเม็ดเดียวห้าสาม
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวห้าสาม
ห้าสาม
ห้าสามเม็ดเดียว ล้านเปอร์เซ็นต์วันนี้มีห้าแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
แล่นหาย่างหา เลขไงตัวนี้
เม็ดเดียวห้าสามแล้วก็แปดแปดห้าสามนี่ไปตัดเอาไปตัดเอาเองเนาะตัดเอาเองแล้วก็ห้าสามเม็ดเดียวงวดนี้ห้าสามรัฐบาลไทย
ตีกองเพี้ยน
แปดห้าสาม
ตีกองเพี้ยนบ่
สามเด้อ
ล่างเปอร์เซ็นต์
ชัดๆอีกที
คลิปเมื่อวานแอดไปแล้ว
และการมาเรื่อย
ไปย้อนดูได้เนาะนะครับ
เลขสามตัวไปตัดเอาเองนะเลขสามตัวสามแปดเลยแปดสามแปดห้าห้าแปดแล้วก็ อะไรอย่างห้าสามห้าสามเม็ดเดียวเนาะ อ่ะตัดเอาเอง เห็นแล้วเนาะ
ๆแปดห้าสามห้าสาม เม็ดเดียวห้าสาม แปดสามแปดสามก็ได้นะครับ แปดห้าสามแปดสามแปดห้า
แปดห้าสามวันนี้มาเป็นครั้งแรกอยู่ที่นี่วันนี้ผู้เทพท่านได้เชิญมาเป็น คนจุดธูปเทียนให้ ขอให้ทุกคนมีปัง
มันมีสองมือเลย
สาธุสาธุ
ธูปเด็ดอาจารย์แซมครับพี่น้องครับ